เรียกว่าหรูหราอลังการสุดๆไปเลยก็ว่าได้สำหรับห้องพักที่แม่ชมเลือกพัก ระหว่างคลอดลูกสาว โดยแม่ชมนั้นเลือกคลอดที่โรงพยาบาลชื่อดัง อย่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งที่คลอดน้องสายฟ้ากับพายุ แม่ชมก็เลือกคลอดที่โรงพยาบาลแห่งนี้สำหรับแพ็กเกจการคลอดก็ไม่ธรรมดาจริงๆ แพ็กเกจคลอดธรรมชาติอยู่ที่ 85,000 บาท แพ็กเกจคลอดธรรมชาติโดยฉีดยาชาที่ไขสันหลัง 99,000 บาท แพ็กเกจผ่าตัดคลอด 109,000 บาท แพ็กเกจผ่าตัดคลอดในครรภ์แฝด 199,000 บาท และสำหรับห้องที่แม่ชมอยู่หลังคลอดนะคะ มีพื้นที่อยู่ที่ 146 ตารางเมตร มีห้องพักฟื้นของคุณแม่ และก็ยังมีห้องนอนสำหรับครอบครัว มีห้องอาบน้ำ2ห้อง แล้วก็ห้องสุขา1ห้อง ซึ่งราคาอยู่ที่คืนละ 35,240 บาท แบ่งเป็นค่าห้องต่อคืนนะคะ อยู่ที่ 28,820 บาท และค่าอาหารและค่าบริการอยู่ที่ 6,420 บาท